ยังคงเป็นประเด็นร้อนกับการออกมาแฉถึงพฤติกรรมซาดิสของน้องเจเล่นะครับที่ทุกคนยังคงสงสัยว่าเอ๊ะคุณโม
ครับ อ่า ครับ
อดีตแฟนเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร
ใช่
นะครับเราไปชมการแถลงข่าวเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าครับดูภาพนี้
ได้ครับ
การให้เขายอมรับว่าเขาเป็นคนเขวี้ยงแมวผม ยอมรับว่าเขาเขวี้ยงแมวผมเขา ชกผมก่อนแล้วก็เขวี้ยงแมวผมก่อนซึ่งผมทนไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนรักสัตว์แมวตัวนี้เป็นแมวเกียรติประกวด ผมทนไม่ได้ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาผมอยากให้เจเล่ออกมายอมรับตรงนี้ ให้รู้สึกเสียใจบ้าง ขอโทษผมไม่ต้องขอโทษก็ได้แต่ขอให้ขอโทษแมว
เรื่องมาแจ้งความว่าโดนทำร้ายร่างกายเรื่องของข้อความอะไรต่างๆพอเข้าใจได้ว่าแบบอยากให้เขายอมรับแต่เรื่องของวุฒิการศึกษาปลอมเรื่องของการ
ครับ
ขายบริการ
บอกว่าน้อง เจเล่ขายตัวมาก่อนที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ต้องการอะไรถึงเอาข้อมูลตรงนี้ออกมาแฉ
เอาละครับเช้านี้ขอต้อนรับคุณโมวราวุธครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณโมครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณโมครับ
เอาละครับคุณโมถามตรงๆเลยว่าคุณไม่พอใจที่โดนทิ้งเลยออกมาแฉหรือเปล่าหรือยังไง
อืม
ไม่ใช่ครับคือความจริงก็คือไม่มีใครทิ้งใครกันครับ
ครับ
ครับผมคือ
มันเลิกกันยังไง
มันยังไม่ได้เลิกกันครับความจริงก็คือผมเก็บของออกมาเลยจากบ้านเจเล่วันนั้น
ครับ
วันที่มีเรื่องกันวันที่เขาเขวี้ยงแมว ลงพื้นนะครับเพราะว่าผมรับไม่ได้
ครับ
ไม่คือ
แล้วก็
คุณเราไม่ได้ก็เลยออกมาเลยตอนนั้น
อืม
ออกมาเลย
แต่ยังไม่มีการบอกว่ามีปัญหาชีวิตกันก็เลยเลิกกัน
ไม่ใช่ครับแล้วก็คือหลังจากนั้นเจเล่ก็โทรมาเมื่อวันที่5ธันวาที่ผ่านมาเขาก็ส่ง message มาว่า เออ มาว่า จะไม่ยอมให้โอกาสง้อเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
เมื่อกี้ถามอะไร
คือผมจะถามว่าเคลียร์กันลงตัวแล้วจบด้วยกันด้วยดีเนี่ยแยกกันไปเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมคุณโมต้องเอาเรื่องเนี้ยมาผ่าน มาแชร์ออกสื่ออะไรเงี้ย
เขายังไม่ได้เคลียร์เนี่ยตกลงยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหม
ยังไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้เคลียร์ครับคือเจเล่ผมอยากให้เจเล่ออกมายอมรับหน่อยว่าเจเล่ทำรุนแรงเกินไปเจเล่เขวี้ยงแมวต่อหน้าผมทำพฤติกรรมรุนแรงอย่างเงี้ยครับผมว่าต้องได้รับการบำบัดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
เมื่อกี้นี่ตอนที่สื่อนักข่าวถามเนี่ยเรายังเพลงไม่จบที่เขาถามบอกว่าทำไมยังออกมาแฉเรื่องราว
อืม
ต่างๆของเจเล่ทำไมคุณ
คือที่ต้องออกมาพูดเพราะว่าเจเล่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายร่างกายผมไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายสัตว์ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็ที่ผมต้องเอาข้อมูลออกมาพูด จะแสดงให้ผมรู้ได้ว่าผมได้พูดความจริงออกมานะครับ
ทำร้ายร่างกายคุณคุณมีภาพมีหลักฐาน
ครับจะเป็นใบแจ้งความจากใบตรวจร่างกายจากแพทย์นะครับผม
ครับ
จากโรงพยาบาลภูมิพลครับผมจะ
อืม
อันนี้ใบตรวจร่างกายจากแพทย์
ครับผม
อืม
เอารู้สึกว่าเราจะมีภาพด้วยไหมฮะรู้สึกเราจะมีภาพร่างกายด้วยเดี๋ยว ขอดูภาพหน่อยดีกว่านะฮะมันมีภาพอะไรบ้างที่ทีมงาน
อ๋อมีภาพคุณโมโดนทำร้ายร่างกายเหรอครับบอส
ผมไม่แน่ใจมีภาพคุณโมโดนทำร้ายร่างกาย
มีอยู่ในฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ
มีนะฮะนี่ทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ
อ๋อ โอ้โห
ภาพด้านซ้ายนะครับด้านขวานี่คือเจเล่กับแม่ป่ะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อันนี้คือด้านซ้ายนี่คือภาพส่วนไหนของคุณนะฮะผมดูไม่ออก
หัวไหล่ซ้ายด้านซ้ายครับ
คนไหนซ้ายเขาใช้อะไรทำร้ายคุณครับ
โดนกัดครับ
กัดเลยเหรอ
กัดเหรอฮะ
ครับผม
ฮะ ฟันเขาอย่าโอ้โหมันกัดเป็นแผลเหวอเลยอะ
นี่คือกัด
ใช่ครับ
ก่อนที่เขาเขวี้ยงแมวหรือว่า
เขาหลังเพี้ยงแมวครับผม
หลังเขวี้ยงแมวแล้วเขากัด
คือแมวก็จะเป็นน้องแมวตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวน้องแมวเดี๋ยวดูภาพนี้รู้สึกว่าเราจะเห็นภาพเมื่อวานนี้ดิใช่ไหมที่เจเล่เอาแมวประกวดนะครับตัวนี้
อ๋อ ครับใช่ครับ
ใช่คือผมอยากจะบอกว่าแมวที่เจเล่เอารูปมาโชว์เมื่อวานผมไม่ดูในคลิปนะครับ
ครับ
ตอนนี้คือเขี้ยวหักทั้งสองข้างถ้าไปเปิดเขี้ยวดูจะเห็นได้ว่าเขี้ยวหักเพราะว่าเจเล่เป็นคนตบเขาเขี้ยวหักซึ่งผมอยากจะให้ช่วยมาตัวนี้ออกมาเหมือนกันเพราะว่าบางทีเจเล่เป็นคนโมโหร้ายนะครับ
ทำไมมันลามมาถึงเรื่องการแฉวุฒิการศึกษาปลอม
ใช่
นะครับคุณรู้ได้ไงเจเล่กล้าบอกเหรอครับ
คือผมขอไม่พูดตรงนี้ได้ไหมครับผมเพราะว่าอยากให้พูดตอนนี้คือมันมีคลิปเสียงที่คุณแม่ออกมายอมรับแล้วว่าเจเล่
ครับ ครับ
มีพฤติกรรมก้าวร้าวจริงๆหรือว่าเจเล่ได้เขวี้ยงแมวจริงๆขอให้มุ่งประเด็นตรงนี้ดีกว่าที่มันเป็นทำให้เป็นคดีความทำให้เป็นอะไรกันแต่ว่าเรื่องนี้มันที่ผมต้องยกออกมาพูดเพราะว่ามันเป็นหลักฐานที่ทำให้สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจเล่ทำอะไรแบบไม่ถูกศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แต่ว่า ถ้าออกมาพูดในรายการขอไม่พูดแล้วกันนะครับ
ไม่แต่คุณเผยแพร่ในสื่อว่าเขาเรียนไม่จบไง
เออ
แล้วคนบอกคุณมีหลักฐานแต่วันนี้คุณนี่ก็เลยถามไงว่าแล้วทำไมคุณถึงรู้เรื่องนี้แต่ว่าคุณกลับบอกว่าคุณจะไม่พูดผมก็เลยไม่เข้าใจ
เจเล่เป็นคนบอก ได้ยินมาจากเจเล่ครับ
ได้ยินมาจากเจเล่
ครับผม
อืม
นะครับ
เนี่ยเขามีใบมายื่นเนี่ยใช่ครับ
เขาหลักฐานเมื่อวานเนี่ยว่าเขาเรียนจบเมื่อวานนี้ทุกอย่างเลยคุณว่าไงครับ
เออ
คือยังไงอะถ้าจะตรวจสอบเป็นจริงๆนะครับก็ต้องตรวจสอบจากต้นตอเลยว่าเจเล่ได้เข้าสอบจริงไหม
คุณโม ครับ
ได้มีการลงชื่อเข้าห้องสอบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม คือมันเป็นอาจจะเป็นอะไรของ
อืม
อืมถามจริงๆเลยนะครับคุณโมเนี่ยต้องการอะไร จากคุณเจเล่ฮะ
ผมต้องการให้เจเล่ ยอมรับความจริงนะครับแล้วก็ออกมายอมรับที่เจเล่กล่าวปฏิเสธไปว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายสัตว์หรือว่า
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ผมออกมาพูดว่าดุด่าว่ากล่าวแม่พูดด้วยคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเสริมให้เห็นถึงว่าเจเล่มีพฤติกรรมก้าวร้าวและรุนแรงจริงๆ
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็อยากให้เจเล่ยอมรับนะครับแล้วก็ผมจริงๆเนี่ย
เอางี้
ผมอยากจะพาเจเล่ไปบำบัด
ครับ
นะครับซึ่งในคลิปเสียงที่ผมได้เผยแพร่สื่อมวลชนเนี่ยเจเล่ตอนแรกยอมรับแล้วว่าเจเล่ต้องการไปบำบัดเพราะว่าอยากจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาที่ผมจะไปเขาก็เหวี่ยงเขาก็วีนผมบอกว่าไม่ไปเจเล่พูดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เช้าดูวู้ดดี้